อุณหภูมิสูงเกินไปโอ้ยร้อน ร้อนเอาอีหลีเนาะโอ้
ได้เอาไปใส่ยางยืดให้เล็กหน่อยนะ
<laughs>
งาม
เออ
แน่เลยบางทีเขาก็ตอบแทนเขาบ่ได้ ใช่
เอาไปใส่เลย
เขาอย่าไปตอบแทนเขานะบักลากองนั่นปูดเตอันนั้นนี่ยีก็ได้
ไม่เดี๋ยวก็แท็กแล้วนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยของนี่วางไฟนี่แม่ว่า
อืม
บ่ต้องแก้เอาไปวัดต่อเลย
เอาใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาไปวัดต่อเลยบ่ต้องบ่ต้องถอดแยกเป็นเบิ่งแล้ว
แม่ได้หยังแม่เจ้า
ของอีฟางไฟไหมแม่
แม่หยังนี่
ของอี
ว่าท่านได้รับเขาจักกัน
ของแม่ก็ไฟที่
ไม่หยัง
มันได้จักตัวไปเขา
ไฟเนี่ยนะ
บ่บ่
เตี้ย
หาเอา
ไฟ มัน
เพราะมันมีอันถูกตาเจ้าอัน
ใส่ถุงรถเลยแบบ
เออ
เออน่ะ
ไปไป
โอ
เอา
ใจยีเนี่ยเขาเอาไปเนี่ยเขาไปให้ใคร
้ ทำบุญทำบุญแล้วเพิ่นสิเอาแล้วเนาะเขาเอาไปไว้หั่นแล้วทำบุญเนาะ
อ๋อบอกว่าบ่มีฝากว่า
ทำบุญเสื้อผ้านี่ก็เพิ่นว่า
อ๋อไม่แค่นี้ป่ะ
ได้ ความปกป้องคุ้มครองปกป้องรักษาตัวเองนี่ล่ะ
เอาจริงเลยนะพอหามามีคนจองคนจับมา
คือบุญ อ่า เอา
เอามาให้เงียนไอ้หน่อย
เอาเล่นน้ำอีกแล้วเว้ย
แป้งไหม
เล่นน้ำอีกแล้ว
อืม
เห็นบ่
มันมือ
อันนี้มักน้ำมักอีหลีเนาะ
อืม มันมือก็ได้ดิ
โอ้
มันมือก็
ก็
จะไปฟังไฟนี่แหละ
โอ้มัน
สายกินแมง
ร้อนร้อนบ่ร้อนก็ครึ้มพุ่นกำลัง
แมงมาเลยฟังไฟแม่
อากาศกำลังร้อนดีแล้ว เริ่มนั่นแล้วเริ่มเย็นแล้ว อืม แหมเปียกอีกแล้ว
อยู่กับเมียได้เดือน เนียนเหมือนเดิม วัดว่าอีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เย็นไหมเซ็นทรัล บ่ย้านไข้ติเนี่ยฮะ
ไปไปตัวหอบคนเรากัน้ไปมา
โอ <laughs> โอ้ยหมอนี่มันชอบน้ำเว้ยอยู่ใกล้ทะเลเนาะ <coughs>
ของหันก็ว่าเอาใจ
โอ้ย <laughs> เรามักแต่ของยี่ห้อแบรนด์เนมเรามักแต่ของแบรนด์เนม
ใจงาม
เอาเขามาให้แต่แบรนด์เนมคือกันนี่นี่ก็ได้ ยายหวีเพิ่นมักแต่แบรนด์เนม
มาบังหนักไปอยู่นั่น
อะไรสนุกนั่น
ก็ตาถึงเนี่ย
ตาถึงเนาะเราใส่แต่ของแบรนด์เนมเนาะ
เราเคยเห็น
คุณหญิงคุณหญิงคุณหญิงชวี พิมพ์ชวี เออ เออ ตัวนี้ก็งามอยู่น่ะงามงามงามใส่
ใช่ค่ะแต่ก็ยาก
เออ ท่านใหญ่นั่งเบิ่งอย่างเดียว
ใช่
บ่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่บอก
เพิ่น ก็
เอาแม่มือเท่ากับ
ไว้วัดเพิ่นแล้วเนาะ
โอ้คนท้องอันนั้นก็ที่ได้ที่เดียวลงเลยจังบ่ยากเอาล่ะเมียอยากเป็นหมอแม่ใส่ชุดหมอแล้วเมียอยากได้ผัวหมอ
เฮ้ยมันได้สีบ้าได้ขึ้นนี่เคยคุณหมอเป็นบรรยากาศ
ฮ้อนเอาอีตาย
ใส่คุณหมอหมดแล้ว
<laughs>